อันนี้เป็นการ ขึ้นฐานพระเวียนรอบหมู่บ้านใหม่ โอเค วิดีโอนะไม่ให้รูป น้องไกด์ ขึ้นฐานพระวันอาทิตย์ที่ 22 เดือนกันยายน 2567 เอ้า เลิศ เอา มีโรงทานด้วยเหรอครับอ๋อซื้อให้เฉย
ใช่
น้องพาวซื้อให้ทำไม <laughs> ทำไมน้องพาวน่ารักจังเลย เอาแกคือซื้อแจกสิครับ แจกแต่พี่ แกซื้อเกินเหรอ
แก้วนี่แหละ
อ๋อ วัวเขาอยากทำบุญวัวน่ะอ๋อ เข้าใหม่ เกล คอปเปอร์ พราว Good morning พราว How are you? I'm fine, thank you. เฮ้ยอะไรวะพิการเหรอเนี่ยครับ ขออนุโมทนาบุญกับผู้ร่วมบริจาคทั้งหมดนะครับ 60,000 กว่าบาท สร้างฐานพระ60,000 กว่าบาท